คือเราเบามากพอเรามีความสุขมากพอนโมพุทธายะสัมมาละหังนโมพุทธายะสัมมาละหังทั้งวันทั้งคืนอย่างมีความสุขแล้วอ่ะคุณจะสัมผัสเองได้แล้วเวลาคุณที่คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกโอ้ยอยากได้ทองสักเส้นเนาะไม่ต้องซื้อเองอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมีมาเอง อยากขายดีก็นึกถึงการที่เราขายดีนะคะมันเป็นยังไง คือภาวนาไปก็นึกถึงการขายดีไปไม่ใช่นึกแบบความอยากนะคะเหมือนการที่เราอยากถูกหวยเหมือนการที่เราอยากมีโชคเนี่ย เวลาที่คุณนึกนึกไปเนี่ยคุณต้องนึกด้วยใจที่มันมีความสุขว่าถูกเลขมันเป็นยังไงเนาะอารมณ์มันเป็นยังไง ให้เรามีความรู้สึก กับการที่เราขอบคุณมันเสมือนว่าเราได้รับแล้ว มันต้องเป็นความรู้สึกนั้น มันต้องฟินก่อนนะคะไม่ใช่แบบโอ้โหท่องไปอยากถูกหวยอยากปลดหนี้อยากถูกหวยอยากปลดหนี้ท่องไปก็อยากไปท่องไปก็อยากไปท่องไปก็อยากไป สุดท้ายก็ได้แต่ความอยากกลับมาเหมือนเดิมหกสิบปีก็ได้กลับมาเหมือนเดิมหนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ถูกไหมคะ เราไม่รู้ทางลัด เราไม่ได้เชื่อจริง เราเชื่อแค่ปากเราเอง <laughs> แต่ใจเราไม่เชื่อ พอถ้าใจเราเชื่อจริงๆนะคะทุกคนมันจะปล่อยวาง ทีนี้มันจะ ลอยละลิ้วเลยแบบขึ้นเลยนะคะ พุ่งอย่างจรวดเลยเหมือนวันนี้ที่พี่ปูบอกนะคะว่าโชคดีมากตั้งแต่ได้ของขวัญจากครูไป รู้สึกว่าตัวเองได้ปลดล็อกชีวิต
ครูส้ม
ไอ้ครูส้มครูส้มขออภัยนะคะ รู้สึกว่ามีความสุขขึ้นมาก แล้วได้รู้จักกับคำว่าปล่อยวางจริงๆอ่า พอปล่อยวางแล้วปุ๊บโชคลาภมาเลยนะคะ มาเลยทันที ก็มาจุดเทียนก็มาได้วันไหว้วันพุธนะคะ คือแต่ละคน ถ้าเราเอาจริงนะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ คุณทำได้ ถ้าคุณได้ทำ แต่คุณจะทำไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้ทำ อันนี้ก็คำสอนหลวงปู่เช่นกัน